สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูงานลอกไฟหน้าเคส สติกเกอร์เสื่อมสภาพนะครับ อันนี้เป็นรถ Mu-X อันนี้กรอบแบบนี้เลย แล้วก็น่าจะเป็นสติกเกอร์แบบเกรดธรรมดาเนาะ <coughs> กรอบแบบ ไม่ออกละ เดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนการนำออกนะครับ เอาออกทั้งหมดเลย แล้วก็ขัดพ่นตัวสารเคลือบใหม่ ซึ่งลูกค้าก็อยากได้เป็นรมดำเหมือนเดิมจะได้เข้ากับชุดแต่งนะครับ เดี๋ยวทางร้านจัดให้ เดี๋ยวมาดูกันว่า รมดำของทางร้านออกมาสวยไหม ข้างหลังด้วย ลูกค้าก็ ติดสติกเกอร์ด้านหลังมาเหมือนกัน อันนี้พยายามแกะแล้วได้แบบนี้ไม่ออก แบบนี้เลย เคสนี้ลูกค้าถามว่าถ้าซื้อตัวโคมใหม่มาแล้วมาทำพ่นได้เลยไหม โดยที่ไม่ต้องทำการขัดเปิดผิวก่อน คำตอบคือไม่ได้นะครับ การพ่นตัวไฟหน้าเนี่ยมีความจำเป็นต้องลงกระดาษทรายก่อนนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเกิดการล่อนของตัวน้ำยาที่มันไม่จับกับพื้นผิวได้ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ ซื้อโคมใหม่หรือโคมยังเป็นโคมใหม่ป้ายแดงอยู่แล้วอยากทำรมดำ อันนี้ลูกค้าอาจจะต้องศึกษาแล้วก็ลองตัดสินใจดูก่อนนะว่าจะทำไหม เพราะว่าตัวในส่วนของชั้นฟิล์มที่ดีที่สุดเนี่ย แจ้งเลยว่าของโรงงานดีสุด ยังไงก็ตามของโรงงานดีสุด แต่ถ้าอยากสวยอยากหล่ออยากไม่เหมือนใคร อันนี้ก็ต้องรับในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ช่างทำงานแล้วเรามาดูกันว่า หลังจากที่เขาลอกแล้วสภาพเป็นยังไง ปรับพื้นผิวแล้วเป็นยังไง พ่นเคลือบรมดำทั้งหน้าทั้งท้ายแล้ว ได้ผลเป็นยังไง โอเคครับ นำสติกเกอร์ออกเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็นำคราบกาวที่ยังเหลืออยู่ออกด้วย เมื่อออกเสร็จแล้วเราก็ทำการปรับพื้นผิวด้วยกระดาษทรายน้ำนะครับ ไล่เบอร์ใหม่ ทำการเคลียร์พื้นผิวใหม่ เพื่อให้พร้อมสำหรับงานพ่น ต่อไปนะครับ หลังจากนำสติกเกอร์ออกนะครับ ก็จะทำการปรับพื้นผิวด้วยตัวกระดาษทรายน้ำนะครับ แบบนี้เลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นก่อนทำการปรับพื้นผิวนะ ก็จะเห็นว่าจะมีคราบกาว เต็มไปหมดเลย แบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องเอาคราบกาวออกก่อนแล้วก็ปรับพื้นผิวแบบฝั่งนู้นเหมือนกัน เดี๋ยวเรามา ดูในขั้นตอนถัดไปในการพ่นนะครับ อันนี้เราเตรียมพ่นเรียบร้อยนะครับทำการบล็อกพื้นที่ ให้เหลือเฉพาะตัวไฟหน้าที่เราจะพ่นตัวสารเคลือบเท่านั้น สารเคลือบจะได้ไม่ไป โดน ผิวสีนะครับส่วนอื่นๆ ลักษณะของผิวที่เตรียมเสร็จเรียบร้อยก็จะมี ความขุ่นมัวแบบนี้นะครับเป็นรอยกระดาษทรายเล็กน้อยแต่เรียบเนียน ผิวแบบนี้เนี่ยเวลาเราพ่นเนี่ยก็จะออกมาใสเลย สำหรับการ ไล่เบอร์กระดาษทรายนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะ ต้องมีความชำนาญเพราะว่าถ้าเรา ยังเหลือรอยกระดาษทรายลึกอยู่เวลาเราพ่นแล้วเนี่ยก็ยังเห็นเป็นเส้นกระดาษทรายอยู่นะครับ เหมือนกันสองข้างเดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็เตรียมเรียบร้อย เช่นกันนะครับสำหรับด้านหลังผิวก็จะเป็นลักษณะฝ้าแบบนี้ทีนี้เนี่ยด้านหลังนะครับเวลา เราพ่นรมดำเนี่ย เราก็จะทับความดำขึ้นไปเรื่อยๆตัวที่เป็น พื้นผิวใสตรงเนี้ยก็จะออกมาเป็นเทาๆนะครับแต่ว่าตรงส่วนที่เป็น ไฟท้ายสีแดงเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันจะออกเป็นแดงกำๆจะไม่เหมือนกับการติดสติกเกอร์นะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการดำมากๆเนี่ย การพ่น แบบนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับอันนี้แจ้งก่อนเลยเพราะว่า ลักษณะการทำให้ดำขึ้นไปเรื่อยๆคือเราต้องพ่น นะครับทับเป็นชั้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวสีมันจะเข้มขึ้นซึ่งสีพวกนี้มันสีโปร่งแสงการทำให้ดำเข้มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันยากแล้วก็การทับสีขึ้นไปเป็นชั้นๆขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็ยิ่งยากนะครับก็ดังนั้นถ้าใครต้องการดำมากๆก็อาจจะไม่เหมาะนะ เหมาะกับคนที่อยากให้แบบ กำลังพอดีกลมกล่อมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลมกล่อมเป็นยังไง พ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็น พ่นประมาณ3รอบนะจะเห็นว่ามันจะดำเลย มองไกลๆก็จะดำเลย อันนี้ลูกค้า request นะครับก็คือคุยกันตามเนื้องานได้เลยว่าลูกค้าอยากได้ดำประมาณไหนปกติของทางร้านก็จะไม่ได้ดำมากนะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง ที่พ่นดำนะครับ นี่สีประมาณนี้ สังเกตตัว พลาสติกใสก็ได้จะเห็นว่าเป็นสีเทาเห็นไหมฮะ เห็นว่าเป็นสีเทาเลย งานพ่นเคลือบ ตัวน้ำยาสีดำเนี่ยนะครับจะต้องบวกค่าสีประมาณสัก 10% หลังจากนี้ประมาณ7วันนะเพราะว่าตัวสีที่พ่นเนี่ยมันยังไม่ได้เซ็ตตัวนะครับ ต้องรอให้มันแข็งเซ็ตตัวสีมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 10% อันนี้พ่น3รอบนะครับดำกว่าปกติ ลูกค้าอยากได้ดุดุดำดำ สวยแบบนี้เลยแค่ ข้างหลัง อาจจะเห็นตัวอันนี้นะครับออกสีเทาละแล้วก็ของจริงก็คือตัว สีแดงเนี่ยเขาจะออกแดงก่ำ จะไม่เหมือนติดฟิล์มนะคนละแบบ สวยๆแบบนี้ ท่านใดก็สนใจแจ้งเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาได้ ทางร้านยินดีให้บริการนะสำหรับงานแก้สติกเกอร์ขอเวลา เพิ่มนิดนึงนะครับเผื่อเยอะๆเลยก็ได้เพราะว่าแต่ละเคสไม่เหมือนกัน ในงานสติกเกอร์ยากง่ายก็ขึ้นอยู่กับตัวลักษณะโคมด้วยโคมเอาออกง่ายเอาออกยากโคมมุมเหลี่ยมเยอะ สำหรับ งานแก้ครั้งนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณครับ